ขี้มูกนะครับ
เฮ้ย
ขี้มูกเต็มเลย
มูกอ่ะ
แล้วก็เราจะล้างด้วยน้ำเกลือนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะล้างประมาณสองรอบนะครับ
เออ
ปกติก็จะจับหัวประมาณนี้นะครับแต่ว่ามินซีเก่งไม่ต้องจับนะครับ จับนิดนึงก็ได้นะฮะอย่างนี้นะครับแล้วก็ หนึ่งสองปึ๊บ โอ้โหเก่งจังเลยค่ะก็จะเป็นครั้งที่สองนะครับครั้งที่สองก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ปึ๊บ โอ้โหเก่งจังเลยเห็นไหมครับ อ่าหนึ่งสองปึ๊บ โอ้โหเก่งจังเลยครับคนนี้คนเก่งอยู่แล้วครับผมหนึ่งสองปึ๊บ โอ้เก่งจังเลยค่ะ ก็เป็นวิธีล้างน้ำเกลือให้กับมินซีคนเก่งนะครับซีเก่งจังเลยค่ะบ๊ายบายกล้องเลยค่ะบ๊ายบาย